ในยุคที่ผ่านมาโลกถูกแบ่งออกเป็นสองวัฒนธรรมหลักๆ คือวัฒนธรรมวิทยาศาสตร์ ที่มุ่งเน้นการอธิบายกฎเกณฑ์ของธรรมชาติ และวัฒนธรรมมนุษยศาสตร์ ที่พยายามทำความเข้าใจประวัติศาสตร์ และจิตใจของมนุษย์ วัฒนธรรมทั้งสองนี้ดำเนินไปอย่างเป็นเอกเทศ ไม่ค่อยมีการปฏิสัมพันธ์หรือทำความเข้าใจซึ่งกันและกันเท่าไหร่นัก แต่ในประวัติศาสตร์มนุษย์ช่วง2ทศวรรษที่ผ่านมา วัฒนธรรมที่ 3 ได้ถือกำเนิดขึ้นแล้ว นี่ไม่ใช่วัฒนธรรมที่มาทดแทนสองวัฒนธรรมเดิม แต่เป็นการรวมและยกระดับทั้งสองเข้าไว้ด้วยกัน วัฒนธรรมที่ 3 นี้ถือกำเนิดจากเทคโนโลยีใหม่ๆ เช่น ปัญญาประดิษฐ์ Big Data และการเรียนรู้เชิงลึกหรือ Deep Learning ที่ไม่ได้เป็นเพียงแค่เครื่องมือธรรมดา แต่มันกำลังเข้ามาเปลี่ยนวิธีคิดของเรา และกำหนดทิศทางสังคมของเราในอนาคต เมื่อ AI เข้ามาท้าทายความรู้ของเรา เทคโนโลยีใหม่นี้กำลังสร้างความรู้ในรูปแบบที่ไม่เคยมีมาก่อน ยกตัวอย่างเช่น ระบบการเรียนรู้เชิงลึกที่ถูกออกแบบมาให้เรียนรู้ด้วยตนเองอย่างเข้มงวดทำให้สามารถเอาชนะผู้เล่นหมากรุกที่เก่งที่สุดในโลกตั้งแต่ปี 1997 และเอาชนะผู้เล่นโกะและโป๊กเกอร์ในเวลาต่อมา AI ยังสามารถสร้างข้อความและบทกวีที่มนุษย์ไม่สามารถแยกแยะได้ว่าเขียนโดยมนุษย์หรือคอมพิวเตอร์ ความสามารถในการเข้าถึงฐานข้อมูลที่มีข้อมูลมหาศาลนี้ทำให้เราสามารถเข้าถึงจิตสำนึกรวมของข้อมูลดิจิทัลที่เคยซ่อนอยู่ และเข้าถึงได้ยาก ซึ่งช่วยให้เรามองเห็นรูปแบบและความเชื่อมโยงใหม่ๆ ที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน มนุษย์ไม่ใช่ผู้นำอีกต่อไป การมาถึงของวัฒนธรรมที่ 3 นี้กำลังนำเราเข้าสู่ยุคเรอเนซองส์ครั้งที่ 2 ซึ่งจะกำหนดนิยามใหม่ของความเป็นมนุษย์ ในอดีตเราอาจมองตัวเองเป็นผู้นำวงดนตรีที่ควบคุมทุกสิ่ง แต่ในยุคใหม่นี้เราคือนักดนตรีเดี่ยวที่เป็นส่วนหนึ่งของวงดนตรีขนาดใหญ่ เราต้องทำความเข้าใจและยอมรับบทบาทนี้ เพราะเราสร้างเทคโนโลยีที่สามารถทำงานได้ดีกว่าความสามารถของสมองมนุษย์ ยกตัวอย่างเช่น AI สามารถทำนายการพับตัวของโปรตีนในร่างกายได้อย่างแม่นยำ ซึ่งเป็นเรื่องที่เกินความสามารถของสมองมนุษย์ นอกจากนี้เทคโนโลยีใหม่ยังทำให้เส้นแบ่งระหว่างโลกทางชีวภาพและโลกดิจิทัลเริ่มเลือนลางลงด้วย แต่ในขณะเดียวกัน เราก็ยังต้องเผชิญหน้ากับปัญหาในกล่องดำหรือ Black Box Dilemma ที่เราไม่สามารถเข้าใจกระบวนการคิดและตัดสินใจของ AI ได้อย่างสมบูรณ์แบบ เช่นเดียวกับที่เราไม่สามารถเข้าใจกระบวนการทำงานของสมองมนุษย์ได้อย่างสมบูรณ์เช่นเดียวกัน ทางเลือกของเราเครื่องมือหรือทาส เทคโนโลยีทุกๆ ประเภทมีความเป็นกลางในตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นมีดหั่นขนมปังหรือเทคโนโลยี AI เราสามารถใช้มันเพื่อประโยชน์สูงสุด หรือเราจะปล่อยให้มันกลายเป็นนายเรา วัฒนธรรมที่ 3 นี้เป็นเหมือนเหรียญสองด้าน ที่สามารถนำเราไปสู่ยุคใหม่ของปัญญา และทำให้เราเข้าใจโลกและตัวเองได้มากขึ้น แต่ในทางกลับกันก็อาจนำไปสู่ความเสี่ยงที่ทำลายอารยธรรมของเราเอง การตัดสินใจอยู่ที่เราในฐานะมนุษย์ ว่าจะใช้เทคโนโลยีใหม่นี้เป็นเครื่องมือเพื่อสร้างสังคมที่เราต้องการ หรือยอมให้เราเป็นเพียงแค่เครื่องมือสำหรับเทคโนโลยีนี้ นี่คือความท้าทายที่แท้จริงของความเป็นมนุษย์ในศตวรรษที่ 21